สวัสดีครับ ในตอนนี้ผมอยากจะชวนคุยเรื่อง พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ E-commerce นะครับ แล้วก็ความเชื่อมโยงของ E-commerce เข้ากับ Digital Marketing หรือการตลาดดิจิทัลสักหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ถ้าเรา สังเกต ปัจจุบันนี้เราจะเห็นแพลตฟอร์มนะครับที่ทำเรื่องของ E-commerce อยู่ 2-3 ยี่ห้อที่เรารู้จักกันนะครับ บางคนเรียกสีแดงสีส้มหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ สีน้ำเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะเห็นมี Shopee มี Lazada มีการให้บริการที่เป็นแบบ e-commerce หลากหลาย เช่นการส่ง ของการรับคนไม่ว่าจะเป็น Grab การให้เช่าที่พักแบบ Airbnb นะครับ หรือแม้กระทั่งโรงแรมนะครับที่มีการให้จองผ่านทางด้านเว็บไซต์ไม่ว่าจะเป็น Agoda Hotel.com อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ สายการบิน ที่ มีการเปิดเว็บไซต์นะครับให้จองผ่านเว็บไซต์ของตนเอง หรือใช้แพลตฟอร์มเช่น Traveloka อะไรแบบนี้เป็นต้น นั้น พาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ e-commerce เนี่ยมันอยู่รอบตัวเรามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเราย้อนนิดหนึ่งนะครับ เราจะเห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยกระแสของมันจริงๆเกิดขึ้นในช่วง ปลาย 1990 มาถึงต้นปี 2000 นะครับ ถ้าเกิดใครที่เกิดทันนะครับ หรือแม้กระทั่งคนที่เกิดหลังปี 2000 นะ อาจจะเคยได้ยินคำว่า เป็นอินเทอร์เน็ตบูม นะครับ เป็นอินเทอร์เน็ตบูมนะ ในตอนนั้นเนี่ยก็ในยุคเริ่มต้นปี 2000 นะครับ ตอนที่อินเทอร์เน็ตมันเริ่ม เรียกว่าแพร่หลายแล้วนะครับ ก็จะมีการเอาเรื่องของ e-commerce นะครับมาคุยกัน แล้วก็จนสุดท้ายเนี่ย ทำไปทำมานะครับ เขาบอกว่าจริงๆแล้วอินเทอร์เน็ตก็จะเป็นการเปิดโลก ยุคใหม่นะครับ เป็นการปฏิวัติอีกรอบหนึ่งทำให้ เปิดโอกาสทางด้านธุรกิจการค้าเนี่ยขึ้นมาอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ตได้เยอะมากเลยนะครับ แล้วก็มีการลงทุนนู่นนี่ไปมากมายนะครับ ก็เรียกได้ว่า นักลงทุนก็เอาเงินมาลงทุนนะ ก็มีการเปิดเว็บไซต์นู่นนี่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเว็บไซต์ก็จะนามสกุลเป็น .com หรือ .commercial นะย่อคือ .com ก็เอาเงินไปลงกันเยอะแยะเลย โดยคาดหวังว่า โอ้โห มันต้อง ค้าขายกันถล่มทลายกระจุยกระจายกันแบบนั้นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ ก็ค้นพบความจริงว่าไม่ใช่ทุกธุรกิจที่จะสามารถ ไปเจริญเติบโตรุ่งเรืองใน .com ในยุคปี 2000 ได้นะครับ ก็กลายเป็นฟองสบู่แตกนะครับ เราเรียกว่าเป็น .com bubble ในช่วงนั้น ก็มีหลายๆธุรกิจครับล้มหายตายจากไป หลายๆคนก็ยังคงอยู่ตรงนั้น แต่เอาละสุดท้ายอะครับ e-commerce มันก็เกิดขึ้นนะ เกิดขึ้นแล้วมันก็ไม่ได้หายไปครับ จนปัจจุบันนี้ก็เฟื่องฟูกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ ย้อนไปกว่านั้นอีกนะครับจริงๆแล้ว e-commerce ในยุคแรกๆนะครับในปี 1990 เนี่ยมันไม่ได้ทำกันง่ายขนาดนี้นะครับคนจะทำต้องมีความรู้พื้นฐานในเรื่องของการเซตระบบคอมพิวเตอร์ระบบเครือข่ายการเขียนเว็บไซต์โน่นนี่เต็มไปหมดเลย เชื่อหรือไม่ว่า เว็บไซต์ e-commerce เว็บไซต์แรกนะครับเป็นเว็บไซต์ที่ขาย CD นะครับคนที่อยากทำเขาก็บอกว่าโอเคเขาจะลองเปิดเว็บไซต์ขึ้นมาเว็บไซต์หนึ่งแล้วก็ขายแผ่น CD นะครับแบบนั้นแต่ตอนหลังเนี่ยมันก็เกิด เติบโตขึ้นมาจนมาถึงปัจจุบันนะครับที่เราเห็นแพลตฟอร์มใหญ่ๆนะแต่ก็อยากจะเล่าเป็นเกร็ดให้ฟังนิดนึงนะครับว่าแพลตฟอร์มใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Grab เป็น Lazada Shopee พวกนี้นะครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยแพลตฟอร์มพวกนี้ยังไม่ได้กำไรนะครับเป็นแพลตฟอร์มที่ขายแล้วยังขาดทุนอยู่แต่ว่า ทำไมขายแล้วขาดทุนเขายังถึงยังทำนะครับเพราะว่าเขาต้องอยู่ในช่วงที่รวบรวมนะครับข้อมูลของลูกค้าดูว่าใครชอบอะไรยังไงใครชอบกินอะไรใครชอบซื้ออะไรเวลาไหน สังเกตไหมครับว่าเราจะเห็นโปรโมชั่นทางด้านการตลาดนะเห็นคูปองเห็นส่วนลดเห็นการตั้งวันต่างๆเช่น 7/7 9/9 11/11 แบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับเงินจำนวนมากถูกเอามาลงเป็นโปรโมชั่นเป็น Marketing Promotion นะครับเป็น Marketing Campaign เพื่อดึงคน ให้เข้ามาใช้แพลตฟอร์มแล้วก็ให้เกิดความคุ้นเคยและสุดท้ายสร้างนิสัย นะครับอยากจะสั่งอาหารอีกหน่อยเฮ้ยไม่ต้องออกไปแล้วนะ ซื้อผ่านแพลตฟอร์มดีกว่าอยากจะซื้อของในนี้เฮ้ยไม่ต้องออกไปแล้วนะซื้อผ่านแพลตฟอร์มดีกว่า นะครับดังนั้นเขาต้องการข้อมูลลูกค้าเขาต้องการรู้จักพฤติกรรม นะครับแต่ก็มีหลายๆแพลตฟอร์มนะครับที่กำไรแล้วอย่างเช่นพวก Amazon ต่างๆขายหนังสือนู่นนี่นะครับ Airbnb เป็นธุรกิจที่มีกำไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ Grab ปีนี้ในปี 2024 เนี่ยนะครับก็เริ่มมีกำไรแล้วหลายๆแพลตฟอร์มยังไม่กำไร แต่เอาละนั่นก็เป็นเส้นทางนะที่ปูขึ้นไปนะคราวนี้ไอ้เจ้า e-commerce มันดียังไง หลักๆของมันนะครับมันก็เป็นช่องทางในการ ซื้อขายใช่ไหมครับ ที่มันสะดวกสบายกว่าเข้าถึงได้ง่ายกว่าร้านค้า ไม่ต้องมีการลงทุนด้านกายภาพไม่ต้องมาสร้างตึกไม่ต้องไปซื้อที่ นะครับแต่สามารถไปที่แพลตฟอร์มปุ๊บขอเปิดร้านได้เลยสามารถสร้างเว็บไซต์ปุ๊บมีร้านได้เลย นะครับ แต่ยิ่ง e-commerce มันเติบโตมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งลูกค้า ใช้ช่องทางแบบนี้มากขึ้นเท่าไหร่ digital marketing ก็ยิ่งมีความหมายมีความจำเป็นมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ต่อให้มันเป็นดิจิทัลเนี่ยเราจะเห็นว่าเราจะพบว่านะครับสินค้าที่อยู่บนแพลตฟอร์มเหล่านี้ก็สามารถแบ่งเป็นหลักๆได้4กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเราเรียกว่า physical goods หรือสินค้าที่จับต้องได้ก็ขายสินค้าทั่วไปที่มันเคยขายหน้าร้านเนี่ยหนังสือโทรทัศน์เฟอร์นิเจอร์โทรศัพท์อะไรต่างๆนะครับ ขายแบบ e-commerce ได้แต่สินค้ากลุ่มนี้ยังต้องการโลจิสติกยังต้องการการส่งสินค้า ดังนั้น เมื่อ e-commerce เติบโตขึ้น มีการขาย physical goods ผ่าน e-commerce มากขึ้น ธุรกิจหนึ่งที่เติบโตตามไปด้วยก็คือโลจิสติกหรือการขนส่งสินค้านั่นเองนะครับเราก็จะเห็นว่า หลังจาก E-commerce เติบโต โลจิสติกหลาย ๆ เจ้าเกิดขึ้นในเมืองไทย ช่วงโควิดโอมิโลจิสติกยิ่งทวีความสำคัญมากขึ้น นะครับ แบบนี้แข่งกัน นะครับ ถัดมาครับ สินค้ากลุ่มที่ 2 พวกนี้เนี่ยต้องการโลจิสติกหรือการส่งเหมือนกัน แต่เป็นการส่งผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตได้เลย เช่น เพลงภาพยนตร์แบบสตรีมมิ่งเป็นต้นนะครับคอร์สออนไลน์ เพลง Spotify Apple Music แบบนี้นะครับโลจิสติกคือมีอินเทอร์เน็ตส่งผ่านออนไลน์ได้เลยใช่ไหมครับ การจ่ายเงินทำออนไลน์ การส่งของทำออนไลน์ แต่ physical good เนี่ย การดูหาข้อมูลออนไลน์ จ่ายเงิน ออนไลน์ แต่การส่งของต้องทำออฟไลน์นะครับอย่างนี้นะภาพยนตร์ครับ Netflix Prime นะครับ Disney นะหรือแม้กระทั่ง Viu นะครับหรือ iQIYI ไม่ว่าจะคุณจะใช้แพลตฟอร์มไหน เขาส่งมอบสินค้า ไปทาง ออนไลน์เลยนะครับสินค้าอยู่ในรูปแบบดิจิทัลได้นะครับ ถัดมาครับแบบที่ 3 เราเรียกว่าเป็น Service นะครับ จริงๆจะว่าไปแล้วเนี่ยนะครับ Service เนี่ยเราเริ่มเห็นการให้บริการหลากหลาย เช่นการจองโรงแรมที่พักการจองตั๋วเครื่องบิน การให้คำปรึกษาต่างๆนะครับแพทย์แบบ telemed นะครับการให้คำปรึกษาทางด้านจิตวิทยาแบบ telemed แบบนี้เป็นต้นการทำ life coaching นู่นนี่เต็มไปหมดมันเป็น Service นะครับที่เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้น เอาล่ะคราวนี้ ที่ผมเล่าตะกี้เนี่ยมันมีบางอย่างที่มันเบลอๆกันนะผมลองให้นักศึกษาหรือให้ผู้ฟังนะครับลองนึกถึง Spotify ก็ได้ ตะกี้บางทีผมไปยกตัวอย่าง Spotify เนี่ยบางทีเราจะสงสัยว่าเอ๊ะมันเป็น Digital Goods หรือมันเป็น Service กันแน่นะ เอาล่ะ คราวนี้เมื่อเราเริ่มเห็นระหว่าง Service กับ Digital Goods ครับผมขอแยกอย่างนี้ ถ้าเราซื้อ Digital Goods ผ่านออนไลน์นะครับ สินค้านั้นต้องเป็นของเราเราต้องมีกรรมสิทธิ์ แต่ Service เนี่ยบางทีเราไม่ได้กรรมสิทธิ์ของสินค้านั้นนะครับ เช่นกลับมาใหม่ Spotify การดูภาพยนตร์แบบสตรีมมิ่ง เราไม่ได้เป็น เจ้าของหนังนั้นตลอดไป เราไม่ได้เป็นเจ้าของเพลงนั้นตลอดไป แต่เราใช้บริการในการดูในการฟังแบบสตรีมมิ่งถูกไหมครับสตรีมมิ่งนะครับแบบนี้ก็อาจจะกลายเป็น service แทน นะครับในมุมหนึ่งนะครับ ในขณะที่ถ้าเกิดเราไปดูอย่างเช่น ภาพยนตร์เนี่ยเขาจะมีให้เลือกระหว่างคุณจะเช่าดู หรือคุณจะซื้อขาดสามารถซื้อเป็นเรื่องๆได้เลยแล้วมันอยู่กับเราตลอดเวลานะครับดังนั้นตรงนี้มันอาจจะมีความเบลอระหว่างคำว่า Service กับตัว Digital Good อยู่บ้าง แต่ให้นึกอย่างนี้ครับว่าสุดท้ายแล้วเราเป็นกรรมสิทธิ์หรือไม่ เราเป็นกรรมสิทธิ์หรือไม่ นะครับแต่เราจะเห็นว่าพวก Content Delivery หลาย ๆ อันเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันเป็นสินค้าที่อยู่ในรูปแบบดิจิทัลได้แล้วมันก็เป็น Service ด้วย นะครับแล้วก็สุดท้ายครับที่แยกออกมาเป็นกลุ่มที่ 4 ก็คือเป็นตัวซอฟต์แวร์หรือตัวโปรแกรม นะครับแบบนี้เราซื้อซอฟต์แวร์มา บางทีอันเนี้ยเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้ว บางคนบอกว่าซอฟต์แวร์มันก็คือ digital good แบบหนึ่งได้ใช่ไหมโอเคก็สามารถตีความแบบนั้นได้เหมือนกันนะครับแต่ในที่เนี้ยเขาแยกกลุ่มของพวกนี้ออกมาโดยเฉพาะเจาะจงเลยนะครับซอฟต์แวร์จะตีว่าเป็นการให้บริการได้ไหม ก็อาจจะตีเข้าในกลุ่มนั้นได้แต่ในที่นี้ในหนังสือเล่มนี้เราขอแยกกลุ่มของซอฟต์แวร์หรือโปรแกรมออกมาเป็นอีกกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะเลย นะครับดังนั้นเอาล่ะ อย่างไรก็ตามครับก็จะให้มองเห็นว่า ของนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการสามารถทำผ่าน e-commerce ได้ให้บริการผ่าน e-commerce ได้ขายผ่าน e-commerce ได้ ก็มี 4 กลุ่ม Physical Good Digital Good Service แล้วก็ Software นะครับคราวนี้ครับเครื่องมือในการเข้าถึง e-commerce มันก็มีอยู่หลากหลายใช่ไหมเราจะใช้คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับใช้สมาร์ทโฟนได้ใช้แท็บเล็ตใช้เครื่องมืออื่นได้มีความสะดวกสบายคล่องตัว เข้าถึงได้ 24/7 24 ชั่วโมง 7 วันใน 1 สัปดาห์นะครับตลอดเวลาคนง่ายๆขอให้คุณมีอุปกรณ์กับมีอินเทอร์เน็ตนะครับแน่นอนครับว่า พอมี e-commerce เข้ามาเนี่ยบางธุรกิจก็ เปิดกว้างรับ e-commerce เข้ามาเลยนะครับ ทำ e-commerce ควบคู่กับการมีหน้าร้านแน่นอนพอทำ2อย่างนะสิ่งที่ต้องสนใจก็คือ การบริหารจัดการเพิ่มขึ้นค่าใช้จ่ายอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับต้องดูแลหน้าร้านด้วยต้องมีคนมาดู e-commerce ด้วยแต่ว่า ลูกค้า ก็สามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นนะครับหลายๆคนนะครับยังให้ความสำคัญกับการมีหน้าร้านอยู่ ลูกค้าสามารถเดินทางมาที่ร้านมาทดลองสินค้ามาดูสินค้าตัวจริงๆได้ก่อนดูเป็นๆได้ก่อนแล้วค่อยตัดสินใจไปซื้อบน e-commerce ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครอยู่ไกลมาที่ร้านไม่สะดวกคุณใช้ e-commerce ได้เลย หลายๆอย่างนะครับลูกค้ายังอยากจะลองอยากจะจับต้องตัวสินค้านะครับงั้นเราจะเห็นพฤติกรรมบางอย่างที่เกิดขึ้นก็คือ คนไปเที่ยวห้าง ไปลองสินค้าที่ห้างที่ห้างกลายเป็นโชว์รูมทดลองสินค้าแต่เวลาซื้อจริงมาซื้อบนแพลตฟอร์ม มาเอาคูปองมาเอาส่วนลดแล้วซื้อจากแพลตฟอร์ม นะครับดังนั้นตอนนี้ห้างสรรพสินค้าหลายๆห้างก็คือ อ่ะแน่นอน ฉันมีห้างเป็นโชว์รูมฉันควรจะมีแพลตฟอร์มของตัวเองขายออนไลน์ด้วย ถ้าเกิด เราไปเซ็นทรัลนะครับก็จะเห็นว่าเซ็นทรัลเนี่ยก็จะมี ที่ขายแบบออนไลน์อยู่ด้วยนะครับที่ขายแบบออนไลน์อยู่ด้วยนะครับแน่นอนว่าเซ็นทรัลอาจจะมีการพัฒนาหน้าร้านของตัวเองมีเว็บไซต์ของตัวเองมีแพลตฟอร์มของตัวเองเลยนะครับ ในขณะเดียวกันก็อาจจะไปพึ่งแพลตฟอร์มที่เป็น Lazada Shopee ด้วยก็ได้นะครับดังนั้นเราจะเห็นว่า Lazada Shopee เป็นตัวกลาง นะครับไม่ได้มีสินค้าของตัวเองแต่เป็นตัวกลางที่ให้ผู้ผลิตหรือเจ้าของแบรนด์เอาของมาวางไว้นะครับลูกค้าสามารถเดินทางมาบนแพลตฟอร์มมาดูพวกนี้ได้หรืออีกทางเลือกหนึ่งคือ ห้างนะครับเจ้าของแบรนด์ทำเว็บไซต์ของตัวเองมีแพลตฟอร์มของตัวเองเลย นะครับลูกค้าอยากจะได้ของก็ไปที่แพลตฟอร์มตรงของแบรนด์นั้นของยี่ห้อนั้นได้เลยนะครับนี่คือความแตกต่างกัน นะครับ ก็นั่นคืออย่างแรกเนาะมีทั้งออฟไลน์มีทั้งออนไลน์บางคนบอกอุ้ย E-commerce มาแล้วออฟไลน์ไม่ต้องแล้วทำออนไลน์อย่างเดียวเลยนะครับประหยัดไม่ต้องไปเช่าหน้าร้านไม่ต้องไปซื้อที่ไม่ต้องมาทำเป็นตัวตึกตัวอะไรต่อไปโฟกัสไปที่ออนไลน์อย่างเดียวเลยก็จะมีของบางอย่างครับที่สามารถขายออนไลน์อย่างเดียวได้เช่นพวกเพลงพวกภาพยนตร์แน่นอนครับคุณไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้านในการขายของพวกนี้ นะดูแล้วทดลองฟังทดลองดูชอบดาวน์โหลดดูแล้วชอบสตรีมมิ่งสมัครเป็นสมาชิกแบบนี้ได้เลย นะครับกับอีกกลุ่มหนึ่งคือไม่เอา E-commerce เลยบอกฉันจะอยู่ในโลกของ ออฟไลน์เป็น physical ไม่เอาก็ได้นะครับดังนั้น ก็จะมีอยู่3กลุ่มใช่ไหมครับ1เป็นไฮบริดมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์2คือออนไลน์อย่างเดียว3คือออฟไลน์อย่างเดียวแบบนี้นะครับแต่ก็อย่าลืมครับว่า พอออนไลน์มันสะดวกแบบนี้เข้าถึงง่ายแบบนี้นะครับ จำนวนคู่แข่งจำนวนร้านค้าที่เข้ามาสู่โลกออนไลน์ก็มีมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย ธุรกิจจำเป็นต้องคิดครับองค์กรจำเป็นต้องคิดครับว่าแล้วจุดขายของเรา คืออะไรกันแน่ถ้าเราไปดูใน Lazada Shopee อยากจะซื้อ พูดง่ายๆนะครับสมมติทดลองผมอยากจะซื้อโต๊ะสักตัวหนึ่งผมเข้าไป Lazada Shopee ร้านเนี่ยมีอยู่เป็นพันเป็นหมื่นเลยนะครับคำถามคือผมควรจะไปร้านไหนล่ะ นะครับร้านไหนที่มีจุดขายชัดเจน นะครับร้านไหนที่น่าจะเป็นตัวเลือกของลูกค้าอันดับต้นๆมันก็จะมีกลยุทธ์ใช่ไหมครับวิธีการว่าทำยังไงร้านเราถึงจะขึ้นมาเป็นร้านแนะนำ นะครับแบบเนี้ย นะครับจะแข่งกันด้วยราคาเหรอแข่งกันด้วยคุณภาพเหรอแข่งกันด้วยสินค้ายี่ห้อที่ขายอยู่ในร้านเหรอหรือว่าอะไรนะครับก็ต้องคิดให้ดีนะครับดังนั้นการเข้าสู่ออนไลน์หรือ E-commerce เป็นการเปิดโอกาสให้เข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นเป็นการเพิ่มช่องทางในการขายแต่ในขณะเดียวกันมันต้องการการบริหารจัดการในขณะเดียวกันคู่แข่งมันเยอะ เราก็ต้องสร้างจุดขายที่ชัดเจนนะครับทำร้านของเราให้มีความโดดเด่นเป็นต้นนะครับอาจจะต้องมีการโฆษณาที่อื่น ไปโฆษณาบนโซเชียลมีเดียแล้วดึงคนกลับเข้ามาที่ Shopee ที่ Lazada อย่างนี้เป็นต้นมันต้องการ Omni Channel มันต้องการช่องทางหลากหลายครับแบบนี้นะครับดังนั้น e-commerce เป็นเครื่องมือที่ดีนะครับทำให้เราสะดวกรวดเร็วลูกค้าเข้าถึงง่ายสะดวกไม่จำกัดจำนวนพื้นที่แต่ ในทางกลับกันลูกค้าก็สามารถเห็นคู่แข่งของเราจากออนไลน์ได้เช่นกันดังนั้นอันนี้ต้องคิดให้ดีครับเรื่องการสร้างจุดขายที่โดดเด่นการสร้างเส้นทางให้ลูกค้ามาหาเราให้เจอ นะครับอีกอันนึงครับที่เป็นตัว แยกก็คือว่าจริงๆแล้วธุรกิจ มันขึ้นอยู่กับ ความเชื่อถือความเชื่อใจใช่ไหมร้านค้าบางร้านที่อยู่บน E-commerce คนไม่กล้าซื้อ นะครับดูแล้วเอ๊ะทำไมราคาดูแปลกๆเอ๊ะทำไมดูแล้วสินค้านี่มันจะจริงหรือเป็นของปลอมอย่างเงี้ยลูกค้าไม่กล้าซื้อไม่มีความเชื่อมั่นแบบนี้ก็แย่นิดนึงนะครับก็ต้องไปสร้างความเชื่อมั่นความเชื่อใจแต่เมื่อลูกค้ามาซื้อแล้วลูกค้าติดแล้วนะครับ ทำยังไงให้ลูกค้ามีความจงรักภักดี มาซื้อบ่อยๆ มาซื้อต่อไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีกลยุทธ์การตลาดของพวกนี้ทำให้ ลูกค้ากลับมาหาตัวธุรกิจอีกนะครับ ดังนั้นครับ การใช้ e-commerce ก็ต้องควบคู่มากับ การตลาดแบบดิจิทัล ต้องมีการวิเคราะห์ลูกค้าให้แม่นนะครับ มีการดึงลูกค้าให้อยู่กับเรา มีการใช้ต้นทุนให้คุ้มค่านะครับ เจาะจงกลุ่มเป้าหมายให้ถูกต้องนะครับ แล้วก็มีการวัดผล นะการขายแบบดิจิทัลเนี่ยมันเห็นนะครับทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนดิจิทัลมันมี digital footprint หรือมีการบันทึกไว้ ดังนั้นครับ ธุรกิจที่เก่งองค์กรที่เก่งเขาก็จะเอาข้อมูลเหล่านี้ที่มีการบันทึกไว้เนี่ยมาวิเคราะห์ต่อ มาประเมินต่อแล้วก็มาสร้างเป็นกลยุทธ์การตลาด นะครับเราก็สามารถมุ่งเป้าไปยังกลุ่มลูกค้าได้ชัดเจนมากขึ้น มุ่งเป้าไปยังการสร้าง ความจงรักภักดี สร้างความสัมพันธ์ต่อตราสินค้าให้ดีมากยิ่งขึ้นได้นะครับ นี่คือเรื่องของ e-commerce กับ Digital Marketing อย่าลืมนะครับ สินค้าแบ่งเป็น 4 กลุ่ม Physical Goods Digital Goods Service แล้วก็ Software ความสำคัญก็คือ คนเข้าสู่ e-commerce ได้ไม่ยาก คู่แข่งมีเยอะ ต้องสร้างจุดขายชัดเจน และต้องสามารถใช้เครื่องมือการตลาดแบบดิจิทัลในการสร้างความโดดเด่น ในการดึงลูกค้าให้รู้จักเรา ให้ซื้อของเรา ให้อยู่กับเรา นะครับ แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าให้ได้นะครับสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ